สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันใหม่ ที่บาลีนค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญนั่ง อยู่ที่ห้องอาหารจะทานอาหารเช้า ก่อนที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก และได้นั่งโต๊ะอยู่คนเดียวเฝ้าโต๊ะก่อนค่ะ เช้านี้คนเยอะมากเลยค่ะ คุณแฟนไปเอาอาหารก่อน ยายเพ็ญก็ต้องนั่ง เฝ้าโต๊ะไม่มีอะไรจะถ่าย นั่งถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆชมไปด้วยค่ะ แก้เหงาฆ่าเวลา มาพอดีค่ะ คุณแฟนมาพอดีค่ะ กาแฟกับนมค่ะ ส่วนอาหารนี้ยายเพ็ญก็ไปเอามาแล้วค่ะ เป็นอาหารของยายเพ็ญเองค่ะ อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผลไม้ สับปะรดกับโยเกิร์ตค่ะ อาหารย่อย อาหารคุณแฟนก็มี ไข่ต้ม ขนมปัง สองก้อนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำ มะเขือเทศค่ะ อันนี้ของยายเพ็ญเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อผิวจะได้สวยๆค่ะ แล้วก็นมสดค่ะ ส่วนของคุณแฟนก็มี น้ำส้มกับนม
Hva er det? Smaker?
ตอนนี้ยายเพ็ญก็เริ่มทานแล้วค่ะ
Leverpostei?
ได้ที่แล้วค่ะ คุณแฟนก็ไปเอามาแล้ว คุณเพนก็ไปเอามาแล้ว แต่ไม่กล้าคุยกับ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่กล้าถ่ายรอบๆค่ะเพื่อนๆ
Mm. Ja.
เพราะว่าเช้าวันนี้ คนเยอะมากเลยค่ะ
Smaker litt sånn eh, Hva heter det?
ถ่ายดอกไม้แล้วก็ถ่ายตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
Mm. Og jeg husker ikke.
แล้วก็คุณแฟนเอาอาหารมาให้ยายเพ็ญชิม
Medister.
เพราะ ว่ามันอาหารคล้ายๆ
Ja, medis medisterpølse.
กับที่บ้านค่ะ แต่มันคนละอย่าง ยายเพ็ญก็ ชิมค่ะ รสชาติมันแปลกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แอบพูดกับเพื่อนๆด้วยนะคะ บอกว่า ฮอทดอกค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่กล้าพูดกับคุณแฟนเวลาทานอาหารกับแก แกไม่เห็นกล้อง แกก็คุย กับยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็คุยกับเพื่อนๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอาหารอาหารของยายเพ็ญที่จะทานค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่กินอยู่นี้ก็เป็น เบเกนกรอบค่ะ อร่อยค่ะ มองตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าคนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่กล้าถ่ายที่อื่น กลัวจะติดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากินอาหารเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะ
Smaker det?
ไปเที่ยวต่อค่ะ
Åssen smaker det?
มื้อนี้เป็นอาหารเช้าค่ะ
Oi. Ambulansen. Vi hadde en veldig god kjent bekjent i Tyskland.
อืม
Han het Adolf, han òg, som har har samme fornavn som Hitler hadde, men.
แกก็คุยเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนยายเพ็ญก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆ แต่ไม่มีโอกาสค่ะเพื่อนๆ ส่วนสถานที่อันนี้ที่ยายเพ็ญถ่ายมานี้ ก็เป็นสถานที่ที่เราไปทานอาหารแปลกๆ อาหารของเยอรมัน แล้วก็มีแต่คนเยอรมันอยู่ข้างในค่ะ